สวัสดีครับวันนี้ช่อง The Kid Creator นะครับ จะมาดูวิธีการอุ้มเด็กน้อยคนนี้นะฮะอายุประมาณอยู่ในเดือนนะครับ ว่าเราจะอุ้มเขาแบบไหนให้รู้สึกมั่นคงอันนี้คุณพ่อมือใหม่จริงๆฮะคนแรกเลยนะครับ แต่ถ้าเริ่มมั่นคงนะครับ อุ้มมาเป็นเวลาเกือบเดือนแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ติดตามดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไปด้วยนะครับ เราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับป๊ามิ้วนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการอุ้มเด็กเล็กนะครับ อุ้ยถุงมือหล่น เด็กเล็กนะครับ ที่อายุยังประมาณอยู่ในเดือนนะครับ คอเขาเนี่ยจะอ่อนแอมากนะครับ ดังนั้นวิธีการที่เราจะช่วยเขาได้นะครับ ดีที่สุดง่ายที่สุดนะครับ คืออุ้มเขาให้แนบตัวเราแบบนี้ มือเดียวก็ได้ หรือถ้าใครไม่มั่นใจครับสองมือก็ได้นะครับ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะครับ มักจะแบบอุ๊ยเดี๋ยวลูกฉันจะตกนะฮะดังนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะครับสำคัญคือมือข้างที่เราจะจับหัวเขานะครับ อย่างเช่นผมจะใช้มือนี้นะ ให้เรากางมือให้กว้างไว้ ทุกครั้งถ้าเราประคองคอเขาแบบนี้ เห็นไหมฮะ เนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาเราประคองแบบนี้ เขาจะเราจะรู้สึกว่าเออเรามั่นคงแล้วนะ อีกมือหนึ่งประคองก้นไม่เห็น ประคองก้นไว้ตลอดแบบนี้ นะเรารู้สึกว่าเขาปลอดภัยอยู่ในตัวเราครับ ด้านข้างเราแนบเขาชิดตัวแบบนี้ ดังนั้นโอกาสที่เขาจะตกไม่มี มือนี้เรากันอยู่ข้างนอก มือนี้อยู่ข้างล่างนะครับ มือนี้ประคองคอไว้นะฮะ เวลาเอาเขาเข้าตัวหุ้ยขยับยังไงดี มือนี้เลื่อนมาครับ ประคองหัวไว้อย่างนี้ นะแล้วก็ค่อยอ้อมแขนข้างนี้ อย่างนี้มา ถ้าเขาอยู่ท่านี้แล้วนะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ฝึกจนชำนาญแล้วนะ ก็จะมีมือหนึ่งนะครับ เอาไว้กินข้าว เอาไว้ดูมือถือได้นะครับ
หิวนมหิวนม
ใช่ไหมครับร้องไห้นะครับ ใส่ถุงมือก่อนนะฮะ
หิวนมแล้วครับหิวนม